สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดสมาชิกนะครับเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มีกลุ่มนะครับแล้วมียอดสมาชิกน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ หากเขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่สองช่องด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยอาจเติมเงินนะครับหรือว่ายังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทาง คิว Pay นะครับในช่องทางนี้ก็จะสามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับ ก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมก็สามารถใช้กันได้นะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนเนี่ยก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นนะครับแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะแล้วต่อมาเนี่ยให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ อ่ะด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มคนเข้ากลุ่มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่ะในบริการจะมีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้นะครับจะมีความเร็วของบริการที่ต่างกันนะครับแล้วก็จะมี rate ราคานะครับที่ต่างกันไปเนี่ยตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวที่สองตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้ผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่หน้ากลุ่มที่เราต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับ อ่ะแล้วก็คัดลอกคัดลอกลิงก์นะครับหน้ากลุ่มตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราก็นำมาวางนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่หนึ่งร้อยถึงสามแสนนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดอ่ะคนเข้ากลุ่มไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ เอาพอเราใส่ปริมาณไปเรียบร้อยนะครับก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ กดสั่งซื้อเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับอ่ะส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับของกลุ่มที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อ เช็คลิงก์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดสมาชิกก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะก็ลองเช็คกันดีๆนะครับในส่วนลิงก์นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ อันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ประมวลผลเนี่ยครับก่อนที่เราจะกลับไปดูนะครับยอดสมาชิกเข้ากลุ่มนะครับอ่ะผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะครับหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเขาจะมีให้เลือกสองช่องทางในการติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทาง ไลน์นะครับอ่ะอันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ อ่ะแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเขาเขาก็จะมีลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถคลิกเพื่อ อ่ะคลิกเพื่อคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับอ่ะให้ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับอ่ะให้คุณผู้ชมนะครับมาที่อ่ะเมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับ อ่ะในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกไปนะครับอ่ะโดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับของออเดอร์ที่ยกเลิกให้เราดูตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยอดสมาชิกนะครับอยู่ที่เก้าสิบแปดคนนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดสมาชิกเพิ่มขึ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่ะ อ่าตอนนี้ยอดสมาชิกของกลุ่มที่เราเพิ่มเข้าไปก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับอ่าก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็อาแทบไม่ต้องรอกันเลยนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีเลยนะที่ดีเลยนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่าก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับอ่าและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปหรือว่าพูดติดขัดไปบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ